เราก็ยังเดินต่อไปนะครับ FC อ่าเอ้ยเริ่ม โอ้โอ้โอ้เมื่อกี้ก็แย่ไปทีแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงทางเรียบๆสักทีเนี่ย เขาบอกนี่คือเส้นทาง โอ้โห
เกิดเหตุไม่คาดฝันตะปูเป็นอะไร
โอ้โห เราจะติดตามหาความจริง อ่า
นี่ไงขี้วัวพี่แจง
อ๋อ
ขี้วัว
อ่า
เนี่ยเขาเลี้ยงวัวเนี่ย
ใช่เหรอ
อ่าฮะ
คิดว่าเป็นขี้เสือไหมเนี่ย
ไม่อย่าพูดสิ
เนาะเราต้องพูดสิ
โอ้เข้าป่าเข้าดง
เออวิ่งกันกระเจิงนั่นจะบอกปีนขึ้นต้นไม้น่ะ
เข้าเข้าไปในป่า
ทำไม
เข้าไปนะเข้ามาในป่าห้ามพูดเรื่องนี้
ห้ามพูดถึงเรื่องนี้
อืม
ทำไมล่ะ มันจะไม่เจอ
โอ้
โอ้ นี่น้ำ โอ้ โอ้
ต้องเดินไป ไปทางไหน
ไปยังไงวะน่ะ โอ้ พอละมั้งเนาะ
ใจ หายใจลึก
เอาเจอเนินอีกแล้วอะเจอชะง่อนหินอีกแล้ว
ๆสู้ๆพี่แดง
ไม่สู้
ขนาดผมเหยียบหนามผมยังสู้
เหรอไหนก็บดไปที่ยางรั่วแล้วอ่ะ
โอ้ผมหมดอยู่แล้ว
เออ
ลงไปนี่คงระบมอ่ะ
อ่ะโอ้ยเจออ่ะพักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งนะ ตรงเนี้ย เผื่อจะมีอะไรดีขึ้น โอ้โห เป็นไงยังมีกำลังร้องเพลงอีก
อารมณ์ดี
เออ
พี่แดงก็ไม่เอาน้ำขึ้นมา
ฮะ หลอกกันได้ อารมณ์ดีโอ้นี่นะครับ FC
ชั้นที่สอง
หินลูกเบ้อเร่อเลย
ใจมาก
โอ้โอ้ย ตายตาย
เหนื่อยดีฮะ
พระครู
ฮะ
ขึ้นมาชั้นที่สองเห็นเห็ดหนึ่งดอก
เห็นแล้ว
อ๋อ
เล็กเล็ก้
โอ ย
หอยกินไปแล้ว เหลือครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
โอ้โห
หอยกินไปแล้ว เหลือครึ่งเดียวหอยมันก็อยากกินเนาะ
ฮะ นั่นเหรอเห็ดน่ะ
เห็ด
นี่แหละเห็ด
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย
อ้าวชั้นที่สองแล้วพี่แดง
โอ้
ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว
โอ้ยพอละมั้งชั้นนี้เนาะ
ฮะ
โอ้
เห็นรอยอะไรไหม
ฮะ
เห็นรอยอะไรไหม
ฮะ
รอยอะไร
ไปดูสินี่รอยอะไร รอยเสือบอก
ดันแน่
น่าใช่
ชอบพูดนะเนี่ย
รอยอะไร
เอออุ้ยชัดเลยนะเนี่ย
ไหน
กลิ่นสาบเลย
เนี่ยรอยวัว
วัว
เออ
โอ้ยใครเขาจะมาปล่อยแถวนี้ หาจะได้เจอมันที่ไหนล่ะโอ้ยเออค่อยยังซั่วแน่
ก็ยังเชื่อแล้วเหรอ
โอ
นี่ล่ะนี้ก็คือร้านเห็ดตรงนี้ก็ร้านเห็ดแล้วก็เดินหากับแถวนี้
้ เออโอ้มีที่พักก่อนนะหาไปก่อนเนาะอืมเราไม่สนใจหรอกว่าเห็ดคืออะไรอะตอนเนี้ย โอ้ยสนว่าใจว่าจะลงไปยังไงแค่นั้นมากกว่า
สนใจว่าจะจับได้หรือเปล่า
อืมแค่นั้นเออสนใจว่าจะกลับไปยังไง ลงทางไหนฮะ
จับถูกไหม
อา
ถูกกันไม่ออก
อื้อฮือ
โอ้ย
โอ้ยเจอแล้วหนึ่งดอก
อ่าเจออีกแล้ว
โอ้โฮเนี่ยเหรอ
โอ้ยมาดูสิเห็ดอะไรนี่
ไหน
โอ้โฮอะไรมันเป็นอย่างงั้นน่ะ
เห็ดอะไรเห็ดอะไร
เออ
โอ้ยเห็ดไอ้นี่เขากินได้นะ
เดี๋ยวทู
เหรอ ก็กินไปสิไม่มีใครเขาว่าหรอก
อาทูเคยกินเหรอ
อืมเอซี
เออ โอ้โฮ โคลนมันเต็ม ๆ เลยนะน่ะ
เห็ดอะไร
เออ มีหนามด้วย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ใช่
อือฮึ
เออ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผู้ชำนาญเห็ดเขาบอกว่าอย่างงั้น
อ่าไม่ใช่
มันบ่แม่นเขาว่างั้น
มันมองไม่เห็นนี่
มันบ่ใช่ เออ โอ้
ชั้นที่สาม
ฮะ
ชั้นที่สาม
โอ้ย
พิชิตเขาเอเวอเรสต์
โอ้
ถ้าไปถึงชั้นที่สามนี้จะเห็นสิ่งที่สวยงาม
อา
พิชิตเลยพี่แดง พิชิตไหวไหม
ตอนนี้หายใจทั้งเหงือกอยู่ ต้องการออกซิเจนอย่างมากเลย โอ้ โอ้โฮ ไปตลาดนะไม่ผิดหวัง
เนี่ยกินได้นะใบใบอะ
ฮะ ได้แน่ ๆ ฮะ
เนี่ย
แต่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยยาก
เยอะ แต่มันชื่อก็คือห้าอ๋ออ๋อเหรอ
เออ อืม
อ๋อ
โอ้ตายอ่าดูเหมือนจะใกล้นะ ใกล้ตาแต่ไกลตีน เดินยังไงก็ไม่ถึง ฮะ
ตอนนี้เราจะปีนขึ้นไปชั้นที่สามแล้ว ชั้นที่สามนี้คือชั้นที่จะมีหรือไม่มีก็อยู่ที่ชั้นนี้แหละเห็ด
เหรอ เหรอ
ถ้าไม่มีก็คือกลับ
เอาเหรอ
ใช่
โอ้ยเราว่ากลับแต่ตรงนี้เลยดีไหม
ไม่ นี่เราก็เห็นเห็ดหนึ่งดอกแล้ว
เห็ดอะไรดำๆ
นี่แหละเห็ด
นั่นนั่น
มันตาย
ผึ้ง
นั่นเห็ดเหลืองๆนะ
มานาน
เห็ดผึ้ง
ฮะ
เนี่ยนั่นน่ะ
ฮะ
เห็นไรเห็นไรเห็นไรอ๋อ
เห็ดอะไรเนี่ย
ไหนเหลืองๆเออ
นี่ยังไง หืม
แม่นเหรอ
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
เห็ดพึ่งกินได้เหรอ
เห็ดผึ้งเหรอ
ได้
โอ้เก็บ
นี่นะ
อืม
เลย
นี่ก็เห็ดผึ้งอีกนี่
โอ้ เอากระสอบมาใส่
นี่
อ่า
เนาะ
นี่
อย่าใส่ทับกันนะ
นี่ก็เห็ดผึ้ง
เออ เนี่ย โอ้โห
อันนี้ก็เห็ดผึ้งนี่เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งหวาย
โอ้
อ่า ตัวนี้เห็ดผึ้ง
เออผสมเล็กผสมน้อยไปเนาะ
เห็ด อ่าใช่ผสมเล็กผสมน้อยอ่ะ
เออเอาไปกินนะ
อ่ะอ่ะ เอาเจอแล้วนะ
นี่เห็ด
โอ้ตาย
นี่นะครับได้
ผึ้งนะ
นะเห็ดผึ้งนะ
แล้ว
อะไรสามดอกอ่ะไปต่อ
โอ้นะ โอ้ใส่กระสอบไว้เนาะ
สามดอก ใส่ถุงไว้ก่อน
ใส่กระสอบไว้ แต่จะเต็มกระสอบแล้ว
คนที่ เออ
ป้าซอเขาบอกว่าอย่าไปใส่กันเยอะนะ มันจะเบียดกันแล้วมันก็จะทำให้เละ
เหรอไม่
เห็ดน่ะ
ไม่เละหรอกมันจูม
เออ
มันไม่ใช่เห็ดบาน
ฮะ อยากจะบอกป้าซอว่า
เป็นเห็ดจูม
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ว่ามันจะทับกันเยอะนะ
อืม
นะเพราะตอนนี้เพิ่งได้สามดอก
ว่าซอดูไลฟ์สดนี่นะ
อ่า
เนี่ยถึงแล้วนะ
โอ้โห
อ๋อเจ้าปูไลฟ์สดเหรอ
เนี่ยผมไลฟ์สด
อ๋อ นี่นะคะตรงนี้
โอ้ดีเจออีกดอกแล้ว
เจออีกดอกละ
เจอแล้วนะ FC
โอ้ เริ่มละเอียดขึ้น
เออ
เริ่มเห็นเยอะแล้วนะครับได้แกงแน่นอน
เนาะเริ่มเห็นเยอะแล้ว โอ้โห อยู่กันเป็นพุ่ม โอ้โอ้ยโอ้
ได้แกงแน่นอนเห็ดคืนนี้วันนี้
เริ่มไม่ไหวแล้ว ได้แกง
ได้แกง
ไม่ใช่แกงเห็ดนะแกงคนนี่แหละ โอ้
อ่าขึ้นไป
โอ้
ไปพี่แดง
ลุยต่อ
โอ้ยตายตายตาย
ลุยต่ออย่าไปแค่นี้
อ่อนแอก็แพ้ไป
ฮะ ยอม
อะ
ยอมแพ้ดีกว่า
ยอมแพ้เลยนะ
ยอมเสียกว่าตอนนี้ดีกว่า
ไม่ต้องยอม
ก็นี่นะครับ FC เริ่มจะหมดแรง
เรามาหาเห็ดเผาะกัน
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
เผาะอาจจะมี
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ。